รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับทุกๆ สัปดาห์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมสีผม เรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับเรื่องพลังของสีผมและทรงผมมีความสำคัญอย่างไร จะมีแบบผมสาวแสนสวยนะครับ มาทำให้เราเห็นเลยว่าสีผมทำให้คุณดูสุขภาพดีได้ รวมไปถึงนะครับการสร้างเอกลักษณ์ให้กับศิลปิน หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะสร้าง character ศิลปินมีความจำเป็นครับ และวันนี้นะครับเรียกได้ว่ายกมาทั้งวงบอยแบนด์เลย ก่อนจะไปทำอัลบั้มนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง Happy New You ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้า แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับผม และก็อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งสถาบันเกศเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นฤดูฝนอยู่
ค่ะ
นะครับ หลายๆคนก็ต้องใส่ใจเรื่องเส้นผมเป็นพิเศษ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความอับชื้นนะครับบางทีเป็น
ค่ะ
เชื้อราในหนังศีรษะนะครับ
ค่ะ
เป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับเส้นผมเยอะอาจารย์แม่มีข้อแนะนำอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ถ้าเปียกฝน กลับเข้าบ้านไม่ใช่หยิบผ้าขนหนูเช็ดผมเลยและเป่าเลยไม่ใช่นะคะ ก็ต้องล้างน้ำก่อน
ครับ
ถ้าจะไม่ลงแชมพูก็ล้างน้ำคิดว่าล้างจนสะอาดแล้วก็เป่าให้แห้ง
อื
นะคะ
ม
แล้วก็เปียกตัวก็ต้องอาบน้ำแล้วฟอกสบู่แล้วก็เช็ดตัวแล้วทาครีม
ครับ
ตรงนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูแลผิวพรรณบางครั้งเนี่ยถ้าเราล้างไม่สะอาดก็จะมีอาการคันได้ที่ผิวหนังนะคะ
ครับ
แล้วเกาไปก็จะกลายเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องดูแลกัน เรื่องของเส้นผมก็เป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็ต้องแปรงผมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเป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 ่าแล้วรวบผมนอนไม่ใช่นะคะ ผมก็จะเสียแล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยสุขภาพไม่ดีและไม่สวยตรงนั้นน่ะนะคะ สิ่งที่เป็นห่วงก็คือ สุขภาพที่ว่าโดนฝนบ่อยๆ ไม่ต้องบ่อยบางครั้งโดนครั้งเดียวเนี่ย ก็จะเป็นไข้หวัดได้
ครับ
นะคะ เพราะว่าเชื้อโรคที่มากับฝนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีนางแบบ
ครับ
ซึ่งเป็นนางแบบผมยาว
ครับ
แล้วเบื่อแล้วผมอะนะคะ แล้วก็สีผมก็ดูแล้วจะไม่ค่อยเข้ากับผิวพรรณเท่าไหร่ ก็มาให้อาจารย์หนูเปลี่ยนทรง ไปดูอาจารย์หนูเปลี่ยนทรงเลยนะคะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นทรงอะไรค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ชมทางบ้านน้องออยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องออยนะคะมานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับทรงผม ก่อนอื่นเนี่ยหลังจากที่อาจารย์วิเคราะห์เส้นผมของออยแล้วนะคะ ออยมีปัญหาอะไรไหนลองเล่าให้ฟังสิคะ
ก็คือ มีปัญหาไปทำสีผมมาแล้วมีคน ทักว่า ทำไมหน้าป่วยจังเลยอะค่ะก็คือแบบ หนูก็เกิดความไม่มั่นใจขึ้นมา
บางครั้งเฉดสีที่ทำมาเนี่ยมันไม่เข้ากับโทนสีผิวของเราหรือโดยรวมทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์จะเปลี่ยนแปลงสีผมให้นะคะ
ใช่
ขัดใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือสุขภาพของเส้นผมจะเห็นเลยว่าตรงปลายผมของออย เราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ ขาด moisture แล้วก็ขาดโปรตีนมาก เพราะว่าจะเป็นไฟฟ้าสถิตผมจะแห้งมาก ไอ้คำว่าไฟฟ้าสถิตคำว่าผมแห้งเนี่ยเหมือนกับผิวเราเนี่ย เวลาแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะสากๆด้านๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองมาเปรียบเทียบกับผม
ค่ะ
เช่นเดียวกันเลยถ้าผิวแห้งเนี่ยจะเห็นชัด
ค่ะ
ผมแห้งก็เห็นชัดเห็นไหมฮะ
ใช่
ปลายผมจะเป็นฟ้าสถิตเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแก้ไขให้กับออยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะพาออยเนี่ยไปสระผมก่อนด้วยแชมพู Clarify หรือชำระล้างสิ่งตกค้างที่เส้นผมออกก่อนนะคะ โอ้โห หลังจากที่เป่าผมหรือสระด้วยแชมพู Clarify มาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าผมเนี่ยช่วงปลายเนี่ยเป็นเคมีซ้ำซ้อน วันนี้เราจะจัดการเปลี่ยนแปลงทรงผมเลยนะคะ ซอยผมให้มันดูเบาขึ้นนะคะ ผมเสียก็จะแก้ไขได้ไปในส่วนหนึ่ง อยากทำสีต่อแต่ให้เข้ากับตัวเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละข้างหลังเนี่ยเรียง สีเพียบเลยเยอะแยะมากๆเลย มีสีอะไรในใจบ้างไหม
มีสีม่วงอะค่ะ
มีสีม่วงอ่ะ
อยากลองเปลี่ยนดูเป็นสีม่วง
อยากลองเปลี่ยนดูเป็นสีม่วงนะคะเอาละค่ะแต่จะไม่ให้ทั้งศีรษะหรอกนะสีม่วงนะคะจะใช้สีม่วงที่ออยเลือกมาเนี่ยเป็นไฮไลท์
ใช่ค่ะ
นะคะไฮไลท์สำหรับผมทรงนี้จะต้องมีไฮไลท์ให้มันดูทรงผมมีมิติอีกอย่างหนึ่งคือณขณะนี้หรือแฟชั่นช่วงนี้ผมในหนึ่งศีรษะจะต้องมีมากกว่า2สีขึ้นไป
ใช่
สีม่วงจะทำเป็นไฮไลท์ให้ออยนะคะแล้วก็ตัวสีพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแต่อย่าเพิ่งตกใจน้ำตาลที่เลือกให้เนี่ยใส่ประกายเขียวลงไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตัวสีพื้นของออยเนี่ยจะเป็นน้ำตาลประกายเขียวแล้วก็ตัวไฮไลท์เนี่ยจะเป็นสีม่วง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมทรงนี้มันจะดูมีอะไรมากกว่านี้ขึ้นมา
ค่ะ
ทำไมเลือกอันนี้ให้รู้ไหมคะ Just Color เนี่ยคือเป็นทรีทเมนต์ฟื้นคืนสุขภาพเส้นผมแล้วก็มีสีผมที่สวยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีแอมโมเนียไม่มีไฮโดรเจนด้วยนะคะ
ช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชาย
เราก็ล้างสีผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือสุขภาพของเส้นผมนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะเซตให้ถึง2ทรงเลยเนื่องจากจะ ใช้ผมหยักโศกของออยเนี่ย มาเป็นการเซตทรงจะใช้วิกฤตมาเป็นโอกาสแล้วก็อีกทรงหนึ่งจะเป็นผมที่เรา dry เป็นแบบ spiky นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่สระผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาอยู่บ้านใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระ แค่นี้นะคะ
ค่ะ
ใส่ให้ทั่วเลยที่เส้นผมนะ อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่เป็นตัวจับลอนนะคะจะใส่เป็นชายเนเชอรัลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สถาบันความงามน้ำเกตกล้าวน้ำเกตกล้าวน้ำของเจ้างามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา แหล่งสถานเสริมความงาม อยู่ในสยามน้ำฤดู เลื่องลือไป
อ้าวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
อาจารย์
งงเหรอคะ
ใช่ค่ะงงมากเลยค่ะเพราะว่าผมหนูไม่ ได้ดัดอะค่ะ
แต่ทำไมมันหยิกใช่ไหมคะคือผมหยักโศกของออยเนี่ยเวลาเราใส่ตัวจับลอนปุ๊บเนี่ยพร้อมกับผมที่เรามีสุขภาพผมที่ดีมันก็สามารถจะเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสอย่างที่บอกไว้เห็นไหมคะลอนสวยเลยไม่ต้องดัดเลยค่ะหลังจากนั้นแล้วค่ะออยใส่เป็นอาหารผิวผมด้วยถ้าเราต้องการให้มันอยู่ตัวแบบนุ่มๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เติมอาหารผิวผมนิดนึงให้ความเงากับเส้นผมค่ะ แค่นี้ทุกวันนะคะวันไหนไม่สระก็ใส่ได้
รู้สึก
รู้สึกยังไง
รู้สึกผมสุขภาพดีมากเลยค่ะ
ค่ะผมสุขภาพดีเลย สีผมจะดูมีมิตินะคะแล้วก็มีความซอฟต์ของทรงผมค่ะสวยมากทีเดียวนะคะจะเป็นการรวมตัวกันในลักษณะของสีม่วงกับสีน้ำตาลประกายเขียวค่ะ
Happy New You เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้ค่ะ
สถาบันความงามน้ำ
ขอบพระคุณอาจารย์หนูมากเลยค่ะที่ออกแบบทรงผมให้จากผมแห้งเสียกลายเป็นผมที่ดูมีชีวิตชีวาแล้วที่อาจารย์หนูได้สไลด์ผมให้กลายเป็นผมที่สามารถเซตทรงได้หลายทรงเลยค่ะวันนี้เรามีสีผมใหม่แล้วสามารถเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ
หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตกล้าว งามได้เท่า ผ่องพันดังจันทร์ฉา
ความรู้คู่แฟชั่น
ยช่วยเสริมแต่งความ
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
และในช่วง Happy New You นะครับต้องบอกว่าน้องออยดูสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
สีผมนี่มันทำให้เราดูสดใส
มีพลัง
นะครับมีพลังบางคนทำสีที่แบบไม่เหมาะกับตัวเองจะดูเหมือนป่วยไม่สบาย
ค่ะ ใช่ แล้วมีเสน่ห์นะ สีผมมีเสน่ห์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องที่เราจะเปลี่ยนทรงผมหรือจะเปลี่ยนสีผมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ แล้ววันนี้มีนางแบบมาแล้วเห็นได้ข่าวว่าวันนี้มีบอยแบนด์มาทั้งวงเลยเหรอครับ
ใช่ เราไปพบกันเลยไหมคะ จะมาเปลี่ยนลุคของตัวเองให้ดูดีเพื่อจะออกอัลบั้ม
ครับ
ก็ไปดูเลยค่ะว่าเปลี่ยนออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ
ไปชมกันเลยครับ
สง่า ใน สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำ
ตอนนี้หน่อยก็อยู่กับน้องฟิล์ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพรีม I Can See Your Voice ฮะ
อ๋อ น้องฟิล์ม I Can See Your Voice เป็นชื่อรายการเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับเป็นช่องรายการครับ
แล้ววันนี้มาทำไมผมรกรุงรังอย่างนี้
ก็ เห็นคนบอกว่าเสียงดีแต่ว่าทรงผมไม่ได้เรื่องเลยก็เลยวันนี้อยากให้มาปรับปรุง
อ๋อ เสียงเพราะแล้วแต่แบบว่าลุกยังไม่ได
<laughs> เปลี่ยนลุคใช่ฮะ ค้รับผมรบกวนที่
อื
<laughs> ดีไซน์อะไร
มโอเคแต่หน้าตาก็หล่ออยู่นะ
ขอบคุณครับ
งั้นขอดูผมก่อน
ได้ฮะ
นี่ผมอยากโศกด้วยนะ
อ่า
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำผมกัน
ครับ เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ
อ่ะ มีใครมาอีก
พาพี่ๆ backup ที่เล่นด้วยกันอยู่มาด้วย
อ๋อ มากันหลายคนเลย
ใช่มาอีกสองคนนะ
ยายเขาหล่อด้วย
ใช่ใช่ครับก็เลยพาพี่มา
อ๋อแบบว่าแบ่งปันความหล่อไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อสวัสดีค่ะ โอเคเลย จะเปลี่ยนลุคกันหมดเลย ให้ไม่เหมือนเดิมเลย งั้นเดี๋ยวต้องจำหน้าตัวเองกันไว้นะคะ ว่าเป็นยังไง นะคะ ดีไหมคะ
ได้ฮะ
โอเค งั้นจะพาไปสระผมกันก่อนค่ะ ตอนนี้หน่อยก็อยู่กับน้องหมีนะคะ น้องหมีคิดว่าตัวเองยังไง
ครับ
มีความรู้สึกยังไง ผมตัวเองยาวไปไหมหรืออะไร
จะเปลี่ยนลุคนิดนึงครับ
เปลี่ยนลุคนิดนึง
เอาออกหน่อย
แต่ไม่อยากสั้นมาก
ครับ
มีสีสันนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้หน่อยก็อยู่กับคุณหมูนะคะ มือกลอง
ครับผม
มือกลองนี่ก็ต้องแบบมันแบบอะไรท่าอะไรเยอะนิดนึงใช่ไหม
ครับ
งั้นผมข้างหน้าเนี่ยพี่ต่ายเอาไว้ยาวดีไหมคะ
ครับ
พี่หมูเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับ
งั้นหน้านี่แก้มยุยนิดนึง งั้นเราแบบทำให้มันเฟดบางนิดนึงดีไหมคะ
ครับ
เพื่อที่แบบว่าให้มันดูเพรียว ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านหลังก็ไล่คุยนิดนึง แต่ช่วงบนนี่ขอยาวเหมือนเดิม แล้วก็สไลด์ไว้แบบว่าจัดทรงได้ง่ายๆค่ะ ตรวจสอบรูปศีรษะกันก่อนนะคะ เพราะว่าผมน้องฟิล์มเนี่ยเป็นในลักษณะที่ผมอยากโศก แต่ยังไม่พออยากยุ่งมากกว่านั้นใช่ไหม
ฮะ
ก็ดัดดีกว่า เพราะว่ารูปศีรษะค่อนข้างจะแบนนะ
ฮะได้
เป็นเด็กรุ่นใหม่นะรูปศีรษะแบนนะคะ ตัดได้เลย คือด้านหลังเนี่ยสำคัญมากที่จะต้องตัดแบบนี้เพราะว่าจะทำให้ผมดูทุยขึ้นค่ะ นั่งจ้องอย่าเลยกลัวจะขาวไม่ขาวกำลังดี รูปศีรษะของฟิล์มก็จะดูทุยขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเก็บทรงนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะทำการดัด
ได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกตกล้า เหลือจะกล่าวนั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง บริ งามด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ
ค่ะม้วนเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะเป็นหนุ่มๆที่ผมแข็งแรงนะคะ หน่อยก็จะดูแลรักษาสุขภาพเส้นผมด้วยนะคะ ก็ใช้เป็นมอสซ่านะคะ ที่มี Marine Complex นะคะ ผสมอยู่ด้วยนะคะ เพื่อบำรุงเส้นผมไปด้วยฟิล์มจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เราดัดผมไปแล้วผมจะนิ่มขึ้นนะคะ ดูมีสุขภาพด้วย เพื่ออะไรรู้ไหม จะได้สะบัดสะบัดได้ โอ้เป็นไงบ้างครับ ดัดแล้ว
ดีฮะ
ดีเลย
ชอบเลยครับอาจารย์
ชอบเลย ชอบยุ่งๆใช่ไหม โอเค ชอบแล้วรักษาเส้นผมสุขภาพเส้นผมด้วยนี่จะใส่อาหารผมให้เห็นไหม
โอเคฮะ
ใส่อาหารเสร็จปุ๊บ เติมด้วย Shine Natural คือจับลอน จับลอนผสมกันนะคะ เราก็ใส่ไปที่เส้นผม แล้วก็เป่าให้แห้ง เวลาทำเองเป่าโคนผมให้แห้งก็พอ แต่เดี๋ยววันนี้จะใช้
ครับ
diffuser ส่องให้ดูพอง ดูมี volume โอ้โห ผมมี volume ถูกใจไหมคะ
ชอบครับอาจารย์
ดูแบบว่าแปลกตาเลยนะคะ เราก็แบบทำให้โคนผมเนี่ยขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ
นี่ค่ะนมเปรี้ยวๆแบบนี้นะไม่ใช่ง่ายนะคะ มั่นใจตัวเองด้วยนะดัดผมก็ไม่กลัวนี่ให้ใส่จับลอนตอนผมแห้งด้วย Elastic K มันจะอยู่ตัวแบบนุ่มๆ ใส่ที่โคนผมให้โคนผมมันตั้งอะค่ะ ก็เป็นแนวทรงผมนะคะ ที่เป็นผมดัดเก๋ๆนะคะ แล้วก็มี undercut ที่แบบทันสมัยด้วย mix and match นะคะถูกใจไหมคะ โอ้โหแสดงว่าสามหนุ่มนี่ถูกใจหมดเลย
ฮะ
งั้นต้องมีของขวัญให้พี่นิดนึงนะคะ หรือแฟนรายการนะคะร้องเพลงฟังนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องฟิล์มงั้นขอไปก่อนค่ะ
ด้วยน้ำใจเชิญมา
Happy New You เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้ครับ
จะต้อง ประทับใจ น้ำเกตกล้าว
รู้สึกตัวเองเปลี่ยนไปมากครับผม จาก อะไรก็ไม่รู้เป็นคนได้ในวันนี้นะฮะขอบคุณอาจารย์หน่อยที่เปลี่ยนให้หล่อขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นครับขอบคุณมากครับ
แต่ทำไมต้องจ
เมื่อเธอไม่คิดจริงใจ วันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
โอ้โห ดูเหมือนว่าทำสีผมทำทรงผมใหม่แล้วเสียงดีขึ้นนะครับ
ความเท่ความหล่อก็ทำให้จูงใจ
อ๋อคือมันมีเสน่ห์ยิ่งขึ้น
ใช่
นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาเป็น แบบผมหรือมามีอาชีพเป็นช่างผม อยากจะมาปรึกษาอาจารย์แม่
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะพหลโยธิน 30/1 025139749-52 ค่ะ
ครับ และที่บริษัทล่ะครับ
ที่บริษัทนะคะ 029396117-8 และ 029396463-5 ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 30/1 เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ประกอบไปด้วย 3 อาคารด้วยกัน อาคารด้านในจะเป็นโรงเรียนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมอาจารย์ ส่วนฝั่งตรงข้ามครับเป็นบริษัทดูแลโดยอาจารย์แม่และทีม technician ตึกหน้าสุดนะครับดูแลโดยอาจารย์หนู แล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ตึกหน้าครับ 02 513 7711 02 513 7719 และ 02 513 1719 ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกเรื่องราวเลยครับ อยากจะดูรายการย้อนหลังไปที่เว็บไซต์ของเราครับ www.ketkla.com หรือเป็นเพื่อนกันนะครับใน Facebook Search พิมพ์ภาษาไทยหยิบมือถือตอนนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับ กดคำว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าแค่นี้เองนะครับ กดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกัน แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
เหลือจะกล่าวนั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง